ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็พากันมาตัดอันหญ้าเนาะรับงานเนาะ วันหยุดวันหยุดมื้อนี้นี่ ต้นไม้ก็โหกหลายอยู่เด้อ หญ้าก็สิมีแต่หญ้าคาเนาะ มีแต่หญ้าคาทั้งนั้นเลยแต่หญ้าคานี่เฮาสิถอนเอา หน้าที่ของพ่อใหญ่ปรากฏก็คือว่าตัดต้นไม้อย่างเดียวนะ เฮาสิให้เพิ่นตัดต้นไม้อย่างเดียว หญ้าคานี่ถ้าปล่อยให้เพิ่น ดึงนี่หั่น มื้อนี้คือสิให้เลยมื้อนี้เพราะมันบ่แม่นงานถนัดของเพิ่น อันนี้มันเป็นงานถนัดของข่อยเนาะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้พี่เขาบอกว่าให้ตัดลงอีกให้มันต่ำวันนี้จัดให้เลย หลังนี้จบอยู่ที่ สองพันแต่พี่เราต่อเรือพันแปดเอาจัดไป เครื่องวันอาจสิแล้วอยู่เนาะ อันรถคู่ใจที่เราขี่มาก็จะเป็นจักรยาน เอาพี่น้องมาบัดนี้ลุยกันต่อเฮาก็สิถอนแล้วเด้อบัดนี้ ปรากฏบอกว่าบ่ไหวแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณสิให้ขึ้นนั่งง่อยกำแพงพุ่นล่ะบ่ไหว บ่ไหวเลยพุ่นน่ะ ใช่ โอ้เยี่ยม บ่ไหวพุ่นเนาะ ยัวพอเสียเวลาอีกโอ้ก็ยังเผา แบกออกไปรถดีเลยบัดนี้ บ่ต้องตัดลายแบบนี้แบบนี้ก็ได้พอดีเลยรถเรารถเรามันยาว
แบบรถเนาะ
อืม ไป หาตัวกันอีกนะนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่น โอ้ย นี่อันนี้ก็ตัดแล้วประมาณนี้เนาะพี่เขาบอกว่าเอาประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้อง จัดให้เพิ่นเลยเนาะนี่ส่วน อันนี้ก็มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าไวเกินขาดเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งเนาะ เก้าโมงครึ่งแค่ชั่วโมงครึ่งเองเฮาก็ได้ อัน เลยอัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนาะ ยังเหลือแค่นี้จุดนี้จุดเดียวหญ้าที่เฮาถอน นี่ต้นตอนนี้เฮาก็ตัดให้พี่เขาแบบต่ำๆไปเลย ยังเหลือแค่นิดเดียวที่เฮาก็มาลุยกันต่ออีก มื้อนี้ไวเหตุผลที่ว่าไวหญ้าคามันก็บ่ค่อยหลายมันบางนำเนาะ มันแล้วมันก็ถอนง่ายง่ายดินกันนี่พ่อพี่น้อง ดินที่เฮาถดินที่เฮาถอนออกเนาะ นี่ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ทั้งต้นไม้เนาะ ทั้งต้นไม้ ทั้งหญ้าเนาะ ที่เฮาถอนนี่ต้นไม้ก็ตัดลงให้พี่เขาเรียบร้อย ส่วนหญ้าเฮาก็ถอน เสร็จแล้วเรียบร้อย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มเนาะเจ้าของบ้านนี่คุ้มแฮง เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานแบบละเอียดแฮงนะ ถอนให้พี่เขา คิดเสียใจพี่เขาเนาะพี่เขาจ้างเขาเสียเงินหลายบาทพี่เขาก็อยาก ได้แบบ หน้าบ้านงามๆ เพื่อมันสิขึ้นอีกก็ใช้เวลาโดนเติบ อย่างน้อยก็สามเดือนหรือสี่เดือนเหมือนเหมือนรอบนี่ ประมาณสี่เดือนเนาะ มันก็ยังดีกว่านะเฮาจ้างแพงมันก็คุ้ม เพราะว่าเพื่อมันสิขึ้นอีก หลายเดือนเลย คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มแห้งนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ ต้นไม้ก็แต่งให้พี่เพิ่นไปอีก จัดไปมื้อนี้เฮา เป็นจะได้นี่เรียบร้อยแล้ว บ่เป็นได้บ่เป็นได้เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดเด้อ นี่เนาะต้นไม้ตัวนี้ก็ ตัดให้พี่เพิ่นไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาก็สิรอรถเพิ่นมาเอาเด้นี่ หนึ่งคันรถพอดีหลายอยู่ พอดีแดดมาเฮ็ดงานก็ม่วนอยู่เนาะมื้อนี้บ่มีแดด เฮ็ดงานก็ม่วนแฮง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมง ก็ถือว่าแล้วแล้วแล้วเนาะส่ำนี้ถือว่าแล้วแล้วนี่ ฮะ เออหันแล้วมองหันแล้วเฮาถิ่มมันเศษปูนกับพี่กิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแล้วนะพ่อแม่น้องเดี๋ยวเฮาก็จะทำความสะอาดเนาะว่ามันสิออกมางามบ่หรือบ่งามเนาะ สามารถติชมกันได้เด้อ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะพ่อแม่น้องนี่เนาะ ก็หลายอยู่นะหลายเติบอยู่เนาะ หลายรอบนี้หลายเฉพาะกิ่งไม้ที่พี่เขาให้ตัดเพิ่ม เฉพาะหญ้าก็บ่ค่อยหลายเนาะ เฉพาะหญ้าหญ้าคานี่หญ้าคานิดเดียวเอง รอบนี้ถือว่าน้อยสุดเลยนะเท่าที่เคยตัดมาเนาะ น้อยสุดๆเลย แล้วก็ขยะก็ทั้งหมดบ้านก็มีแค่นี่ถุงนี้ถุงเดียว ปกตินี่ประมาณสองถุงหรือสามเนาะนี่ขยะ พวกเศษใบไม้ที่เฮาตัดแล้วนะ อันนี้แค่ถุงเดียวเองถือว่าบ่หลาย มันหลายที่พี่เขาให้ตัดเพิ่มนึงแบบนี้ หนึ่งต้นเนาะ อันนี้ก็เหมือนเดิมกับบ่หลายนี่ก็เหมือนเดิมบ่หลายหรอก หลายที่พี่เขาให้ตัดเพิ่มแล้วก็ต้นนั้นนำเนาะ ต้นนั้นนำสองต้นที่พี่เขาให้ตัดเพิ่มมันเลยหลาย นี่มาเบิ่งกันเลย เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ผ่านอยู่บ่เนาะ อันนี้จะเป็นสีมือเขาเองเนาะเป็นคนถอนและก็ตัดหญ้าเองนะอันนี้คือบ่ได้ให้พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นเป็นคนตัดเด้อสำหรับหญ้าเขาจะเป็นคนตัดเองพ่อใหญ่ปรากฏจะรับผิดชอบเฉพาะต้นไม้เท่านั้น เพราะว่าส่วนหญ้านี่ ย่านอันพี่เขาบ่ อันนี้นะบ่งามในตาเนาะเขาก็เลยว่าต้องตัดเองเดี๋ยวพี่เขาสิแปลกว่าผู้ใดอีกมาตัดมันคือบ่คือเก่านะ เพอปกติมีแต่เฮาตัดให้แบบเนียนๆเลยนี่เนาะ สะอาดโล่งดี สบายหูสบายตาปลอดภัยเลยบ่มีงูเนาะ บ่มีงู ต้นอันหญ้าคาหลายขนาดนี้แต่มันก็บ่มีงูนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ รับรองว่าพี่เพิ่นคือสิถูกใจเนาะ ถูกใจเลยแหละมานี่อาจจะถูกใจ จัดให้แบบงามๆปกติกับพี่เขาบ่ได้บอกดอกเนาะว่าให้ถอนให้เด้อมีแต่พี่เขาบอกว่าให้ตัดให้อย่างเดียวแต่เฮาแบบด้วยความหวังดีอะนะ เห็นใจแบบพี่เขาคนจ้างราคามันก็สูงแน่เนาะ ก็เลยว่าเออต้องจัดให้พี่เพิ่นเนียบๆหน่อย งามๆแน่ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเป็นลูกค้าของเฮาตลอดพี่คนนี้จะจ้างของจ้างเฮาเป็นประจำเลย สำหรับ ข้างหน้าก็สิประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะโอเคโอเคสวยสวยสวย นี่แหละเหตุผลที่พี่เพิ่นติดใจเนาะ นี่คนตัดต้นไม้ มื้อนี้ก็ จบสำหรับหลังนี้เนาะเดี๋ยวเฮาไปต่ออีกหลังหนึ่งยังมีอีกหลังหนึ่งนะ เข้ามามือแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกเนาะหลังที่สอง จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน